หลายคนเคยสงสัยใช่ไหมคะว่าถุงพลาสติกกันสนิมหรือที่เราเรียกกันว่า VCI Bag นั้นสามารถนำมาใช้กับเครื่องซีลสูญญากาศได้หรือไม่ คำถามนี้นะคะเป็นคำถามยอดฮิตที่เราได้รับจากลูกค้าอยู่บ่อยๆเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับถุงพลาสติกกันสนิมกันก่อนค่ะ VCI นะคะย่อมาจากคำว่า Volatile Corrosion Inhibitor หลักการทำงานของมันนะคะก็คือสาร VCI ที่อยู่ในเนื้อถุงจะค่อยๆระเหยออกมาเป็นโมเลกุลเล็กๆ แล้วไปเคลือบที่ชั้นผิวโลหะที่อยู่ด้านในทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้ออกซิเจนและความชื้นเข้ามาทำปฏิกิริยากับโลหะจนเกิดเป็นสนิมค่ะ ข้อดีของถุง VCI นะคะก็คือใช้งานง่ายค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันกันสนิมทำให้ไม่ต้องเช็ดคราบออกเมื่อจะใช้งานชิ้นส่วนโลหะค่ะ และยังช่วยประหยัดเวลาในการบรรจุสินค้าได้มากเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันค่ะว่าเครื่องซีลสูญญากาศคืออะไรนะคะ เครื่องชนิดนี้เนี่ยทำงานโดยการดูดอากาศออกจากถุงและปิดปากถุงให้แน่นสนิทเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปใหม่ค่ะ วัตถุประสงค์หลักของการซีลแบบสุญญากาศนะคะ ก็คือช่วยลดการสัมผัสกับออกซิเจน ลดความชื้นและยืดอายุการจัดเก็บรักษาสินค้า ซึ่งมักนิยมใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และสินค้าที่ต้องการเก็บสภาพรักษาที่สะอาดเป็นพิเศษ กลับมาที่คำถามนะคะว่าถุงพลาสติกกันสนิมสามารถใช้กับเครื่องซีลสูญญากาศได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือได้ค่ะ เราสามารถนำถุงพลาสติกกันสนิมเข้ามาเครื่องซีลได้ตามปกติค่ะ เครื่องจะช่วยปิดปากถุงให้แน่นและยังสามารถดูดอากาศออกได้ด้วยค่ะ แต่ตรงนี้นะคะก็ต้องมีข้อเข้าใจที่ควรเพิ่มเติมนะคะ ก็คือถุงพลาสติกกันสนิมส่วนใหญ่ที่เราใช้กันในปัจจุบันนะคะ เป็นแบบ monolayer ค่ะ หรือถุงพลาสติกชั้นเดียว ซึ่งวัสดุแบบนี้นะคะ แม้จะซีลสูญญากาศเข้าไปแล้วค่ะ แต่อากาศก็ยังสามารถค่อยๆซึมผ่านเนื้อถุงได้ในระยะเวลาหนึ่งค่ะ อาจจะทำให้ไม่สามารถเก็บสภาพสุญญากาศได้ยาวนานมากนักค่ะ แล้วจำเป็นต้องสูญญากาศหรือไม่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องสำคัญค่ะว่าลูกค้าต้องการทำสูญญากาศไปเพื่ออะไร ถ้าจุดประสงค์คือเพื่อป้องกันสนิมจริงๆแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำสูญญากาศเลยค่ะ เพราะถุงพลาสติกกันสนิมของทางเรานะคะ มีสารกันสนิมที่ทำงานอยู่แล้วค่ะ หากเป้าหมายคือการป้องกันสนิมนะคะ ลูกค้าสามารถใช้เทป OPP หรือใช้น้ำหนักของชิ้นส่วนโลหะวางทับปิดปากถุงให้สนิทก็เพียงพอแล้วค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ป้องกันสนิมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ